หัวข้อโอหิยวะอิคาหัวหิยองยังปาชาภาหีหัวหิเอียดเอียดแม่โดยทำไว้นั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณอุทยานกาลาวาหาวันเห็นพระนางอ่อนเวสาลีทำนั้นพระชาภาคีให้เขาทำทางชาติแห่งคนเยี่ยมกับหนวนชาวบ้านพากันมาเที่ยวชมวิหารได้เห็นแล้วยิ่งพากันเพ่งโทษอีเอียนอุทยาว่าอยากไหนพระชาวา อยากไหนพระชาวหายาโมเหล่านี้ยังได้ให้เขาทำสังขารแห่งวนเยี่ยมกับหนวนเหมือนพวกคฤหัสถ์ผู้บริโภคอามเรามีผู้ทั้งหลายได้ยินชาวบ้านเหล่านั้นเพ่งโทษอีเอียนโอทากาอยู่วันงาอีเป็นผู้มักน้อยกันโยมีความละอายมีความรังเกียจผู้ให้ออกหิขาหากออกฟางอันเพ่งโทษอีเอียนโอทากาว่าอยากไหนพระชาวภาคียังได้ให้เขาทำสังขารแห่งคนเยี่ยมกับหนวนเราแล้วก็ทูลเรียงนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าหัวข้อว่าชงสงลงสอบถามลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ภิกษุมาชงสงฆ์ในเพราะเหตุเป็นของบุญนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้นแล้วลงสอบถามพระชาภาคีว่าโยมอ่อนมีสุทั้งหลายหาว่าพวกเธอให้เขาทำสังฆทานแห่งผลเยี่ยมกับนวลหญิงหรือพระชาภาคีทูลรับว่าหญิงพระพุทธเจ้าข้าหัวข้อยงอีเอียนพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้ายงอีเอียนว่าโยมอ่อนหัวข้าบุรุษทั้งหลายการอายทำของพวกเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรไม่ใช่กิจของธรรมดาใช้ไม่ได้ไม่ควรทำอยากให้พวกเธอยังได้ให้เขาทำงานทาสแห่งผลเยี่ยมยำหนวดเล่าการอาธรรมของพวกเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การอาธรรมของพวกเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้วหัวข้อลงมาอยากมีพาโบนพระผู้มีพระภาคเจ้าโยอีเอียนพระชาภาคีโดยอาเหตุปริยายอย่างนี้แล้วการโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากความเป็นคนบำรุงยากความเป็นคนมักว่าความเป็นคนไม่ขัดงอความผู้หีความเยียงหารการคนแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความขัดงอความหักเอาความอำยานอาจที่การเลี้ยงไทยอาจไม่หักหลงการป่าหลงความเพียรโดยอาเหตุปริยายโลกอาธรรมกับมีอาถาที่สมหวังแก่เรียงนั้นที่หวังหลงแก่เรียงนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าโยมอ่อนภิกษุทั้งหลายว่าเหตุนั้นแลเราอยากวันอยากมีพาโมแก่ภิกษุทั้งหลายอาศัย อำนาจประโยชน์อีกบางอันคือเพื่อความรักว่าหีแห่งยงหนึ่งเพื่อความสำราญแห่งยงหนึ่งเพื่อหกหมู่อมผู้เอ่ยยากหนึ่งเมื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักหนึ่งเมื่อว่างอ่อนอาสวะอับอย่างวังเออในปัจจุบันหนึ่งเมื่อกำจัดอาสวะอันอย่างวังเออในอนาคตหนึ่งเมื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใสหนึ่งเมื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วหนึ่งเมื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมหนึ่งเมื่อถึงตามพระวินัยหนึ่งลูกอ่อนภิกษุทั้งหลายก็แต่พวกเธอมึงยกอิริยาบถนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าอย่างนี้หัวข้อพระบัญญัติข้อที่31 2อาจถึงภิกษุใดให้ทำสังฆทานแห่งคนเยี่ยมยำล้วนเวียงยีสาหีต้องเวียงยีสาหีวายียีอย่างพระชาพระหีโยมหัวข้ออิริยาบถวิภังค์ข้อที่79อาจถึงใดว่าว่าผู้ใดคือผู้เช่นใดมีการงานอย่างไรมีชาติอย่างไรมีชื่ออย่างไรมีโทษอย่างไรมีวงอดีตอย่างไรมีคำเพื่ออยู่อย่างไรมีอารมณ์อย่างไรเรียนเทระงดงามเรียนยาวางอางดงามเรียนว่าที่ว่างดงามนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอาหนึ่งใดบทว่าภิกษุว่าว่าอิทิวาภิกษุว่าอาว่าเป็นผู้หออิวาภิกษุว่าอาว่าว่าผู้พิหายานิยาวาสอิวาภิกษุว่าอาว่าลงเผยผ้าที่ถูกทำลายแล้วอิวาภิกษุโดยคำวัญญาอิวาภิกษุโดยปัญญาอิวาภิกษุว่าอาว่าเป็นเอหิภิกขุอิวาภิกษุว่าอาว่าเป็นผู้อุปสมบทแล้วด้วยไตรสรณคมอิวาภิกษุว่าอาว่าเป็นผู้เจริญอิวาภิกษุว่าอาว่ามีสารธรรมอิวาภิกษุว่าอาว่าเป็นพระอีฆาอิวาภิกษุว่าอาว่าเป็นพระอาเสขาอิวาภิกษุว่าอาว่าเป็นผู้อันสงว่าเพียงอันอุปสมบทให้ด้วยอย่างอีกอย่างอยู่ทางอำไม่กำเนิดว่าเยียชานาบรรดาภิกษุเหล่านั้นภิกษุที่สงฆ์ว่าเพียงอันอุปสมบทให้ด้วยอย่างอีอย่างอยู่ทางอำไม่กำเนิดว่าเยียชานามีชื่อว่าภิกษุที่ลงอุปสงฆ์ในอาคานี้ชื่อว่ากรรมมีสองอย่างคือกรรมเองหรือกรรมเงออย่างหนึ่งกรรมเงยยอมอย่างหนึ่งที่ชื่อว่าสังฆาตได้แก่พระรองนั่งที่เขารอไม่ใช่ขอบวชว่าให้ทำว่าว่ากรรมเองว่าดีได้ให้ขอทำว่าดีเป็นทุกข์หมดแบบวโย อีคำเวียงยิงอาทีเวียงกายแข่งขันมาองเอียคาราเอียชงอากาเหนือหมู่คนลงอ่อนพี่โชทั้งหลายอ่อนแอพี่งูเมืองเสียคาราการขาดนั้นอย่างนี้มีหีเสียคาราเอียคาราเอียชงมีอยู่ลูกนั้นเมืองเข้าไปหาชงห่มผ้าอดอาราชงอย่าเวียงว่าอาเท้ามีอยู่คนแย่พันขาวว่ากำไอยงวายงมือเอาอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าการทานแห่งคนเยี่ยมกับรวมผืนนี้ของข้าพเจ้าให้เขาทำแล้วเป็นของยามยาคาราข้าพเจ้าการลาการขาดผืนนี้แย่ชงอันคาราแล้วมึงอย่าแดงอาวาสมีอยู่โหชาลาโอสาวาสมึงรับอาวาสมึงเพื่อการขาดยิงยากาลาให้ด้วยอยากยิงอย่างอาวาวายาว่าอย่างนี้ท่านเจ้าข้าขอสงยกฟังข้าพเจ้าการขาดผืนนี้ของพี่หลวงมีชื่อนี้เป็นของยามยาคาราเมื่อคาราแล้วแย่ชงอาหัวพอพังองค์ทรงถึงที่แล้วลงเมืองให้การขาดมือนี้แย่พี่หลวงมีชื่อนี้หัวข้อแย่คาราแย่ฮากามีหลวงเรื่องนั้นเพิ่งเข้าไปหามีถูหลายลูกผมผ้าอุ่นอาราชงอย่าเวียงว่าอาเผามีหลวงหุ่นแย่พันขาว่ารังอายงว่างงมือเอาอย่างนี้ว่าท่านเจ้าข้าการทานแห่งคนเยี่ยมยำรวมเหมือนนี้ของข้าพเจ้าให้ทำแล้วเป็นของยำยาคาราข้าพเจ้ากาลาพึงข้าพเจ้าคาราการข้าพึงนี้แก่ท่านทั้งหลายท่านคาราแล้วเมืองแสดงอาวาสมีหนูโหชาราโอสาวาสเมืองอาอาวาสเมืองเพื่อนการคาหิยากาลาให้ด้วยอย่างนี้อย่างอาวาวายาว่าอย่างนี้ท่านเจ้าข้าขอยงของข้าพเจ้าการข้าผืนนี้ของพี่หนูมีชื่อนี้เป็นของยำยาคาราเมื่อคาราแล้วอย่าท่านทั้งหลายข้าหัวหัวพังของท่านทั้งหลายของท่านทั้งหลายเรื่องที่แล้วท่านทั้งหลายเมืองให้การข้าผืนนี้แก่พี่หนูมีชื่อนี้หัวข้ออย่าคาราอย่ามงคลมีถูรูปนั้นเมืองออกไปหาพี่ถูรูปหนึ่งผมผ้าอุ่นอาราชงอย่าเวียงว่าร่างอายงวายงมือเอาอย่างนี้ว่าท่านการขาดแห่งคนเยี่ยมกับรวมผืนนี้ของข้าพเจ้าให้ทำแล้วเป็นของยำยาคาราข้าพเจ้าคาราการขาดผืนนี้แก่ท่านอันคาราแล้วเมืองแสดงอาวาสมีอยู่โหราอย่าคารานั้นเมืองลาอาวาสเมืองเพื่อนการขาดมีเสียคาราให้ด้วยคำว่าข้าพเจ้าให้การขาดผืนนี้แก่ท่านอย่างนี้หัวข้อหัวผาเฮียนีอยากยงอาฮีชาฮีอยากว่ายียีหอฮีแหวกฮีการขาดโยนทำทางไว้มีโยนทำนอให้สำเร็จเองเป็นนี้ชาฮีต้องอาวาสวายียีการขาดโยนทำทางไว้มีหน่วยใช้ให้ผู้อื่นทำยอดยนสำเร็จเป็นนี้ชาฮีต้องอาวาสวายียีการขาดคนอื่นทำทางไว้มีโยนทำนอให้สำเร็จเป็นนี้ชาฮีต้องอาวาสวายียีการขาดคนอื่นทำทางไว้มีหน่วยใช้ให้ผู้อื่นทำยอดยนสำเร็จเป็นนี้ชาฮีต้องอาวาสวายียีหัวข้อ โทโอมีสุทำเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นทำก็ดีเมื่อใช้เป็นของอื่นต้องอาบัติทุกโทษภิกษุได้ใช้ที่คนอื่นทำไว้แล้วใช้สอยต้องอาบัติทุกโทษหัวข้ออากาศปัจจุบันข้อที่81ภิกษุทำเป็นเพดานก็ดีเป็นเครื่องบ้านก็ดีเป็นบ้านก็ดีเป็นเมืองอู้ก็ดีเป็นบ่วงวัดก็ดีหนึ่งภิกษุมีกฎอย่างนี้หนึ่งภิกษุอาทิตย์กับวิลาหนึ่งไม่ต้องอาบัติแลโกสิยวรรคสิกขาบทที่สองโยมหัวข้อโกสิยวรรคที่สองสิกขาบทที่สองปัสสกาสุทังอารังอาหิขาโมสุทังอารังอาหิขาบทว่าเยกากามาเยกาเป็นต้นข้าพเจ้ายังเอาต่อไปในสุทารังอาหิขาบทนั้นบทว่าสุทารังอาอากังความว่ากำหนวนหรือกำไม่เอียงด้วยคนเยี่ยมอย่างอื่นคำที่เหลือมีอาคารอื่นทางนั้นเวียสมุทานเป็นต้นก็เป็นเวียสมุทานเป็นต้นก็เป็นเช่นนาโพธิยะอิคาโมนั่นเองปัญญาสุทารังอาหิขาโมที่สอง